หวัดดีกับล่วง นี่ไงแหลงใต้สักนิดนะครับ อันนี้ก็มาเล่นของแปลกหน่อยครับ เป็นล้อแม่เหล็กฟินแล้วก็สปาร์ค 115i นะครับ ลูกค้าส่งมาทำเป็น ยังไงแปลงกล่อง จากกล่องยามาฮ่านะ จากกล่องยามาฮ่า ยามาฮ่าผมก็ไม่รู้ว่า S ไหนนะ แต่ว่าลูกค้าส่งแม่เหล็กมาแปลงเป็น S5 กับ S6 ของตระกูลฮอนด้า 110i เวฟ 125 ตัวเริ่มตั้งแต่ 2020 ไปถึง 2023 ก็คือ S5 S6 นะ เนี่ยงานก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูรีวิววิธีการทำทั้งหมดนะ แต่ว่าไม่ขอบอกรายละเอียด เนี่ยครับ ผมจะเจียร์พอกกลึงแล้วก็เลื่อนตำแหน่งติ่งให้ใหม่ แล้วก็ตอกมาร์กตำแหน่งจานไฟให้ใหม่ด้วยนะ เนี่ยจะได้งานสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยของผมรับประกันว่าแม่นนะ ตรงจุดไม่มีคำว่าไฟแก่ไฟอ่อนคลาดเคลื่อนไม่เกิน 2 องศา ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยคือล้อแม่เหล็กฟินแปลงข้ามสายพันธุ์ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครคนไหนสนใจจะส่งมาทำก็ได้รุ่นอื่นก็รับแปลงทุกรุ่นนะ ไม่ว่าพวกมีโออยากแปลงหัวฉีด พวกเวฟร้อยพวกเครื่องแขวง พวกดรีมคุรุสภา พวก C70 หรือว่ารถเก่าอะไรทั้งหมดคือรับแปลงหมดเลย ราคานะ อยู่ที่ 750 บาทนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบทำใหม่ทั้งหมด ผมจะกลึงล้างแล้วก็ทำเลื่อนติ่งใหม่ทั้งหมด ถ้าเป็นยามาฮ่านะมันจะมี 11 ติ่งนะ มันจะมี 11 ติ่ง แต่ถ้าเป็นฮอนด้ามันจะมี 9 ติ่ง แล้วสมมติคนไหนหัวใสแบบเลื่อนติ่งและเจียติ่งออกให้เหลือ 9 อ่ะ ผมบอกเลยใช้ไม่ได้นะ ไฟแก่นะ ผมบอกเลยใช้ไม่ได้ไฟแก่ ต้องส่งมาหาผมเท่านั้น ถึงมันจะไม่สวยนะ ไม่สวย 100%ก็อย่างน้อย 80%นะ 80%บวกๆนั่นแหละ ก็คือว่า จบแน่นอน รับประกันจบแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งอนาคตมีกล่องแปลงขายนะ เป็นแบบวงจรนะ ก็คือว่าไม่ต้องวายลิงก์สายแล้วต่อไปนี้ก็คือว่าจากยามาฮ่ากลายเป็นฮอนด้าก็คือมีปลั๊กแปลงใส่เลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีขายนะ ไม่ต้องดราม่านะว่ามีหรือไม่มีนะ ตอนนี้ผมก็แค่รีวิวว่า สามารถส่งมาทำได้แบบนี้ทำใหม่หมดเลยนะ รับทุกรุ่นนะ แต่นี่คือตัวอย่างในคลิปคือยามาฮ่าฟินและก็สปาร์ค 115i คือ 750 นะ ส่งมาเลยนะ ไม่มีซื้อขาดนะ ก็คือส่งมาทำหรือว่า ส่งมาสับไม่มีด้วย เพราะว่าผมไม่มีล้อแม่เหล็ก ก็คือรุ่นนี้รถมันมีน้อยนะ บ้านผมอ่ะผมยังไม่เห็นเลยว่ายามาฮ่าฟินอ่ะอยู่แบบไหน แต่ว่าผมอ่ะทำได้ทำได้ยังไงก็คือเนี่ย ตรงนี้ไงสมอง รู้เรื่องรับงานแก้นะ ใครทำมาไม่จบ บอกผมได้ครับบางใหม่ชอบของแปลก สนใจติดต่อเฟซ เฟซหนึ่งระบบโอนเงินนะโอนเงินเท่านั้น ก็คือพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะ คนไหน อยากส่งมาทำก็บอกว่าช่างผมสนใจทำรุ่นนี้รุ่นนั้น ไม่ต้องบอกนะว่าทำได้ไหมไม่ต้องถามว่าทำได้ไหมก็คือว่ารับทำทุกรุ่นน่ะเงินมาปัญหาจบนะก็แค่ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ส่งมาเลยครับ พอของถึงก็โอนเงินเต็มจำนวนเลย แล้วก็ผมจะดำเนินการทำให้1 ถึง 3 วัน โอเครู้เรื่องหวัดเจี๊ยบ แปลงข้ามสายพันธุ์จัดให้ล้อแม่เหล็กฟิน แล้วก็สปาร์ค 115i แปลงเป็นกล่อง 110i SR กล่องตลับเกม เดี๋ยวทำไงงานแก้นะงานแก้ เดี๋ยวทำให้ใหม่ เดี๋ยวมาชมกัน แววว่านี่ก็ต้องเป็นไข่ม้าแล้วแหละไข่ม้าวันเที่ยง